สวัสดีเจ้าแอ่วเมืองน่านนะเจ้า
อันนี้จะไปไหนต่อเนี่ย
มาวัดที่มีกระซิบรักค่ะ
เยเดอ
อะไรคะ วัดอะไรนะคะ
วัดภูมินทร์
ภูมิน
เออ สวัสดีครับ ผมมาอีกแล้วครับกับ MR.HOMDANG นะครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปน่านค่ะ
นี่นะฮะเพื่อนร่วมทริปของเรานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับผมที่น่าน แต่ก็จะแวะเที่ยวตลอดทางทางไปน่านนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม อ้าว เข้ามาก็เจอเลย นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาลอตนะครับ ร้านกาแฟที่แพร่ ไปดูบรรยากาศข้างในครับเป็นไง ครับผมตอนนี้เราถึงน่านแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปกินข้าวซอยชื่อดังในจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า ข้าวซอยจะเป็นยังไงนะฮะและอร่อยหรือไม่
ข้าวซอย
เออซอยไหน โอ้ปิดนะครับร้านที่จะมา โถ่เอ้ย มา
ถ่ายเราสามคนได้ไหม
ร้านปิดอะต้องมากินร้านเนี้ย ตรงข้ามเนี่ย
เห็นเซเว่นไหม
เห็นดิ จะเข้าเหรอ
ไม่ใช่น่ารักเนอะเซเว่นที่น่านค่ะ
อืม
หลังจากที่ข้าวซอยปิดไปนะคะวันนี้ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน เรือนเรือนหอมค่ะตอนนี้ก็อาหารว่างกันอยู่ค่ะ
อ่าอาหารว่าง
A few moments later.
บะละฮึ่มค่ะ เพราะว่าพี่เม่นสั่งจะสั่งจานใหญ่นะคะเขาเขาคงเห็นตัวพี่เม่นค่ะ
<laughs> อือหือ
ดูเปรียบเทียบนะคะดูเปรียบเทียบค่ะ
อืม
เปรียบเทียบค่ะโอ้มือกูหนักมากเลย
<laughs> เดี๋ยวมาดู แคบหมู
ดูใหม่เนาะ
อือหือ อืมฟันแทบแตก
Two thousand years later.
นี่จะไปไหนต่อเนี่ย
มาวัดที่มีกระซิบรักค่ะ
เยเดอ
วัดอะไรนะคะ
วัดภูมินทร์
ภูมิน
เออ
มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ มาพบกันที่ เฮือนภูค่ะ
ไปไปเข้าไปข้างในกันครับ
ดูเมนูของเราวันนี้นะคะ
<laughs> สุดดังด้วย ครับผมพบกันเลยครับกับวันที่สองนะฮะอยู่ในตัวเมืองน่านกันอยู่นะครับวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างครับสาวๆ
เดี๋ยวจะไปร้านป้านิ่มก่อน
ไปไหนเลี้ยวขวานะ
กินขนมหวานค่ะ
อืมนี่
โอ้ยหน้ากูโล้นจังล่ะ
วันนี้เรามีคนขับรถนะครับเจ้ากระดอยผมครับ
เลี้ยวซ้าย
นี่
อย่านั้นชื่อหัว
เดี๋ยวไปเจอกันร้านขนมหวานป้านิ่มละกันนะครับผม
มาแล้วไอติมกับขนมหวานของร้านป้านิ่มนะคะเป็นไอติมลูกหม่อนค่ะ
อือหือ
ไอติม homemade กับสาคูแล้วก็ข้าวเหนียวเปียกดัน ลองชิมก่อนนะคะ
เออ
อร่อยค่ะ
เฉียบ
มันเปรี้ยวอะไรอ่ะ
นี่ ชิมเลย อือเข้ากันยังกับปีกับขุยครับผม อร่อยจริงๆ
มันก็จะเขียนชื่อตัวเอง
ร้านกาแฟ
ผมลากโคพี่จอกได้ขนมมากินไหม
ฮอมล่า เบเกอรี่นะคะ อร่อยมาก อันนี้เป็นนมเกาหลีสตรอเบอรี่ค่ะ
เยอะ ครับผมมาแต่ผมลืมรีวิวโรงแรมที่พักเลยครับ โรงแรมน้ำทองที่น่านนะครับบรรยากาศใช้ได้เลยครับ นี่ต้องเลือกห้องข้างล่างนะครับจะติดสระน้ำนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูดูสระน้ำนะ ครับวันนี้วันเดินทางกลับของเราแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย